เออ
น้องเริ่มหายแล้วป่ะจ๊ะ
อืม
เริ่มงอแงแล้วบัดนี้
กำลังไง กำลังไง เจมีคือบ่เลี้ยงดอกเลี้ยงเป็นอยู่บ่
แล้วมีเงินนำ
อุ้มเป็นอยู่บ่
แต่
และรักเงินมากแต่ไม่หาย
เอาเงินมาเลย
ปวด ไม่เอากันละเงิน
เอาเงินมาเลย
พี่หน่อยๆผู้ใดนี่
เอาไปเย่อุ้มก้อนนิดนึง เพราะว่าน้องว่าอะไร เอ้า อู้ก็จะเป็นร้องเพลงอีกบัดนึง
ยิงแทงปิงชี
นี่เอามินี่ถอดปลั๊กออกก็ได้ก็ นั่นถอดปลั๊กดำๆเออ
ใหญ่ไว้แถวบ่ะ ใหญ่ไว้แถวบ่ะ
ไม่อันนั้นตุ๊กตา
เหนียงเริ่มออกแล
เอ้
ว
อ เอาเอาเลี้ยงไว้ดีละ
เหนียงออกแล้ว
เอาไปนอนก่อน
เออ เอาเอาไปนอนก่อน
มิลินหามเอาไปโรงเรียนเด้อ
อืม
โมจะญาติเด้
เอาสิรักกันแล้ว
มันแพงเด้ กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งสามพันผู้เด้นี่
เออจะมันมา
อืม ว้า งามตัว ขอได้เบิดอยู่บ่เนี่ย
มันได้
มันต้องได้แหม
ว่าได้
ตีนสิถือหัวหนองเด้
จักรยานจักรยาน
จักรยานน้องคือสิ่งเนี่ยจ้ะ
ไปแข่งกันเอา
ขี่ดีบ่
ไปแสกแข่งเอาไปแข่งไป
มันเป็นกระเป๋าได้ด้วย
ขี่ แต่
ก็ไงไว้แท้บ้า กันหน่อยเอ้
ตอนนี้ตักทิ้งว่า
ย
มันแพงนำหยังวะ
ได้
หาหม้องแพงให้ได้อยู่เว้ยมันแพงนำหยังวะ เอาหลับดีแท้เอื้อยอุ้มคือหลับดีแท้หมอน้อยๆนี่
ได้ คือว่าใส่กระเป๋าเดี๋ยวแนวใส่
มันบ่มีหน้าใส่แต่ว่า
มันใส่หูได้ใช่ป่ะ
มันถือมันถือได้
อี
อืม
นี่มันตักกิ่งได้นะ
คนน้อยหลับแล้วจ้ะ
เอานี่ก็ตาให้มันเป็นหมูตั้งอัน
หลับแล้ว
ตัวนี้กับตากิ่งได้สองตัวนี้ตากิ่งบ่ได้
หลับแล้วหลับปุ๋ยเลยปุ๋ยเลย ปุ๋ยเลย
หลับดีจัง
แต่ให้น้องสองตัวนี้
เอเอ เอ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 
ปีหน้าก็ฟ้อนนำเอื้อยได้วะ
มันตาคือกันมั้
เฮ้ยเล็บเพิ่นคืองามแท้
มันสีบ่คือกันตัวนี้สีขาวตัวนี้สีดำ
เล็บคืองามแท้
อืม
หน่อยคือเล็บงามแท้
อืม
เอเอ
เอาเอาไปไว้ในห้องแล้วก็มันสิเสีย มันสีดำ
นั่นบ่อยู่แล้วอันเนี่ยเบื่อแล้ว
เอาเอี้ยเว้าน้ำกะไห้บะเนี่ย
ก็น้อย
อุ้ย เอี้ยเว้าน้ำกะไห้บะเนี่ยอุ้ย อุ้ย
ทำหน่อย มาทำหน่อย คือรอแท้
อืม เนาะ
คือรอแท้
เอี้ย เอี้ยโอ้
เออ แผนกหอมเนี่ย
เออ
แผนกหอมหอมอย่างเดียว
เออ
เออ
อุ้มดิ
อืม
อยากขี่รถ
นั่น
ให้ใหญ่เป็นคนขับเด้อ
สายวิ่งให้เอื่อยเด้อครับ
เออเอออ่ะอ่ะ
อยู่ของกลับนั่นน่ะแข็งอยู่
เจ้าของเป็นบ่ไปเฮ็ดจังไดจังไดไปตำอันนั้นบึ้มมานึง
ไปครับอยู่โรงเรียนเด้อ
นั่นตำข้านไฟอยู่หน้าบ้านนั่น
ไปครับอยู่โรงเรียนเด้อ
อืมอืม
อืม
ไปหาเงินมาใช้หนี้ได้บ้าน
เขาไปเบิดเลย
เบิ่งว่าตุ๊กตามาให้แล้ว
ตุ๊กตาใครครับ
แม่งบ้าน
มาเลย
อืม ตุ๊กตาไปเนี่ย
แม่ได้ตากินสองตัวได้ตาก็กินสองตัว
อุ้ยนั่นนี่เขาออกมาแล้ว
พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว
เรียกว่าเอาใช่ปะ
เอาอันแดง
เอาให้เอาให้ไปนะ
ใหญ่ได้ใจโตบ่นั่น
จ้า
ให้ชามินบ่
นี่ใหญ่มาแล้ว
ไอ้ชามี
คือหมานแต่ว่า
ชามีเลยคือไห้วันนี้
คือหมานแต่ว่า
เออ
อันนี้ไห้ค่ะ
มือบ้านนะ
เออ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 นี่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 ใหญ่เอาให้แล้วใหญ่เอาให้แล้ว
โอ้ อุ้ยชามินเ
ใหญ่น้องหิวนม
ซามินเด้อแย่มาแล้ว
ลย
น้องหิวนมน้องหิวนมอ่ะน้องหิวนมน้องหิวนม
ซา
ชามินไอ้สองตัว
อ่ะมึงมึงมึงให้กินอยู่ให้กินอยู่
อันนี้มันผสมกัน
ให้กินอยู่
แต่มันแปลงร่างได้อยู่นะ
อืม มันเห็ดป่าได้
มันแปลงร่างได้อยู่
อันนี้กินบ่ได้
มันเป็นแบบได้ล่ะลูกตุ๊กตา
ทิ้งไปสัก
มิลินเล่นแบบไหนเนี่ย
อันนี้กินบ่ได้แต่ว่าสองตัวนี้กินได้
อ่ะอ่ะนี่ เอานี่นี่ อ่ะลูกอ่ะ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 
ตุ๊กตายังก็เป็นตาย้านนะ
มอว่าคือ
เอา
ตุ๊กตามีแต่หัว
ตอนแรก